หาครับผม สำหรับคลิปนี้ ผมอยู่ ที่นครพนมเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งสองเท่านี่เฮ็ดหยังนี่ ห่วยหนึ่งเท่ากับหนึ่งหนุ่มไหม
ทั้งสองหนุ่มเถอะดอกคน
เออ
พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดหยัง
เก็บเห็ดครับพี่น้อง
เฮ็ดหยังนี่
เห็ดเห็ดปวกน้อยครับ
เฮ็ดบัวกันหน่อยว่าโอ้
ปวกไก่น้อง
พาคนพัทยามา
เพิ่งเก็บเก็บเมื่อกี้นี่
ใช่ใช่
นี่เพิ่งเก็บเมื่อกี้นี่ได้ครับพี่น้อง
พาคนพัทยามา
นี่ครับ
เก็บเห็ด
โอ้ยน้อยอยู่ของมันใหญ่สักก่อน
อะไรเนี่ย
ใส่ใส่ที่ว่าขึ้นเลยยังไง
นี่คมละถ้วยแล้วนี่
สวัสดีครับ อันนี้เขาเรียกเห็ดข้าวตอก เห็ดข้าวตอกนี่หมกนี่มัน รสชาติกับเห็ดเข็มทองแต่ว่าความเหนียวจะไม่สู้เห็ดเข็มทองนะครับ
อืม
อันนี้จะอร่อยกว่า
อืม
เพราะเป็นเห็ดธรรมชาตินะครับปีหนึ่งมีเทือหนึ่งนะครับเนาะเป็นฤดูกาลมันจะออกก่อนเพื่อนนะ
เออฮะ เออ
ออกก่อนเพื่อนเลยนี่
บ่ บ่ผิดหวังหรอกมัน เข้าบ้านได้
บ่ผิดหวังครับพี่น้อง
<laughs>
แต่ถามผมมันต้อง
โอ้นานๆทีจะข้อแลบกันเลยเนี่ย มื้อนี้ข้อแลบสามช่องเลยมื้อนี้
แม่นอยู่ครับแม่
<laughs> มุ่งมั่นขนาดรู้สึกว่าตัวมุ่งมั่นขนาดนั้น
โอ้ยเสียวไปกินนี่ดีเด้บ่ได้เป็นธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ย
<laughs> มุ่งมั่นขนาด
มันได้มาเลยเด้ ผมบ่ทันมีแนวกินแรงอยู่ในเรื่องของเรื่องมัน
เออ
มากับ
บุญ ทั้งบุญกันมุ่งมั่นขนาดทั้งบุญกันเลย
เออ
<laughs> เออ
อัน แต่ว่าเขายังบ่มีหมู่ใหญ่ปานเฮาไปเก็บมันกูหล่อปีกายหน่อย
เนาะเออเนี่ย
โอ้ยอันนั้น เสียดายว่าไอ้โจโบอยู่ว่ะ บ่เคยได้คนแลบกันจักเทื่อ
เออ
มีเวลาตรงกันนี่ครับ พี่น้องเอ้ยสาธุพี่น้องพี่พี่พี่
เจ้าเสื้อ
โอ้หลายปีเลยพี่น้อง เลยกินเฮ็ดมาเนี่ย อยู่พัทยาเนาะพี่น้องเนาะคุณ คุณครับพี่น้องโอ้ยคุณนะ คุณคุณ โอ้คุณ แม่นเบิดพี่น้องโอ้สะอ่อนสะอ่อนแท้
กันผู้ใดอัน มุก ผู้ใดมุกไอ้
นี่ครับช่อง Jaranin คนบ้านๆแล้วก็ ช่องคนละถ้วย
คมคมคม
คมละถ้วย
ผมรถทัวร์จารนิน พี่โอ้ยพี่น้องพี่น้อง โอ้โห
เจ้าที่เจ้าท่าเพิ่นไห้แล้วเนี่ย
เออกูละหมู
อืม
นี่อีพ่อข่อยเอ้ย
พี่น่าจัวมาพี่พี่
เดี๋ยวให้เก็บอีกก็ได้ เสียดายเสียดาย
โอ้ตายตายตายเสร็จเมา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 
เมาเห็ด
โอ้พี่น้องไอ้เจลานินมีเหา โอ้พระเจ้าโอ้
ดูเขาเก็บอะไร มุ่งมั่นจะเหลือเกิน
ตกใจเบิด
เก็บไปให้เมียกับหมกก่อนครับพี่น้อง ผมคนหาครอบครัวเด้ <laughs> มาพอกับมาพอคำคำพี่น้องเอ้ยแต่กี้ก็ได้กับบ่พอ มาพอยามคำก็สิเก็บยามคำแล้ว ให้ถ่ายรูปอยู่นั่นเด้อ หาแนวไปมกให้ ครอบครัวแม่
เอาใจเบิ่งนะ
โอ้ย พอได้มกไอ้พอได้มก
อืม
อืม
ไปนี่ยังสิไปหด
ครับ